สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ ให้บรรดาเราท่านรื่นรมและยังมีเพลงปรีชื่นชม ต่างสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวงท่านสุขสี ประทานวอนโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 31 ธันวาคม 2555 ค่ะ พาทุกท่านมาที่หน้าเรือนจำพิเศษคลองเปรมเนื่องจากวันนี้นะคะ เรามีนัดเคาท์ดาวน์ค่ะ ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2555 กับพี่น้องที่ยังอยู่ในเรือนจำนะคะ ที่ยังไม่ได้รับการปล่อย วันนี้พี่น้องเสื้อแดงเลยมาจัดงานกันที่นี่ค่ะ เดี๋ยวตามดูบรรยากาศนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ทีมงาน CBN ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆด้วยค่ะ ไปค่ะ ไปดูบรรยากาศกัน
สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ ให้บรรดาเราท่านรื่นรมและยังมีเพลงที่ชื่นชม ต่างสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวงท่านสุขสี
เสื้อตัวที่ใส่อยู่นี่นะครับ เป็นเสื้อเมื่อตอนวันที่ 19 กันยาปี 53 เขาเรียกว่าตอนนั้นแรลลี่กรุงเทพเชียงใหม่ แรลลี่ตาสว่างทั้งแผ่นดิน ปี 53 นั้น คนที่อยู่ในคุกยังเป็นแกนนำนปช.อยู่ ส่วนคนจัดคณะแรลลี่เนี่ยคือพี่สมยศ นะฮะ รณรงค์ให้ปล่อยนักโทษทางการเมือง จนวันนี้ คนรณรงค์ไปอยู่ข้างในแทนแล้ว ตัวนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ ก็เลยเลือกใส่เสื้อตัวนี้มา
สวัสดีวันปีใหม่
ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ที่ได้ต่อสู้กับ สิ่งต่างๆมาผมรู้ว่าอาจารย์ ไม่ได้กลับบ้านด้วยแล้วก็ เสียใจถึงขนาด คือบอกว่าอาจารย์ร้องไห้ด้วยนะช่วยทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะอาจารย์ไม่ได้กลับบ้านนะฮะ ร้องไห้อยู่ที่กรมตำรวจนะฮะแล้วก็คืนนั้นค้างอยู่ที่วัดนะฮะ จนกว่าเหตุการณ์จะดำเนินไป ส่งตัวไปถึงนู่นได้ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยครับ
ต้องขอบพระคุณทุกๆท่าน ขอบพระคุณทุกทีมงานทั้งหมดนะคะที่ฉันเป็นคนจริงๆแล้วเป็นคนที่ จริงจังกับงานมากบางทีก็ ไม่น่ารักกับน้องๆนะคะ เพราะว่าเข้มงวดและอยากจะให้เขานั้นตั้งอกตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน เพราะที่เราทำงานมาทุกวันนี้ก็คือทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มาทำกิจกรรมได้ เพราะว่าพี่น้องประชาชนสนับสนุนนะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ
อยู่กลางสนามนักสู้นิรนามไม่สิ้น ของทุรีดิน จากดินสถาน
กี่ปีแล้วที่กินเค้กไม่อร่อย2 ปีคอยพี่น้องเคยร่วมต่อสู้ ทั้งผ่านฟ้าราชประสงค์สร้างศัตรู สหายเรา วันนี้อยู่ในเรือนจำ สหายเรา ทั้งหลายล้วนผู้กล้า ลุกขึ้นโต้การบีทากดเหยียบย่ำหวังเปลี่ยนแปลงสังคมแรงความเป็นธรรม นำประเทศไปสู่ประชาธิปไตย
ให้บรรดาพวกท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวกศักดินา สำราญบนหัวคน สามานสม ปลดมันออกไป ออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานพวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา สำราญบนหัวคน
โอ้เจ้านาฬิกาเจ้าไม่เคยจะหยุดหมุน ผู้มีมากละบุญ เจ้าจะวุ่นไปถึงไหน ทั้งคนที่เรียกร้องร้องหาประชาธิปไตย ความเป็นธรรมอยู่ไหนบอกได้ไหมประชาชน คนเสื้อแดงอย่าแดงแต่เสื้อการช่วยเหลือสุขและชัยนั้นยิ่งใหญ่ ลุกขึ้นสู้ปกป้องด้วยหัวใจ จุดมุ่งหมายเอาสุขและชัยเราออกจากทุกข์
ชื่นใจที่สุดนะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขมากๆนะฮะในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ รู้ไหม บ้านเมืองมีดีเท่าไร รู้แล้ว ก็เรายังนิ่งนอนใจ ปัญหา ที่รอการแก้อีกมากมาย ต้องปล่อยไว้ บ้านเมืองกำลังกำลัง ไม่มีอำนาจใดยิ่งใหญ่กว่า อำนาจประชาชน มาเปลี่ยนความทุกข์ทนของเราวันนี้ได้คลายปากกา มาเลย เอ้าเลือกเพื่อไทยเพื่อความยิ่งใหญ่ของประเทศไทย สร้างงานสร้างเงินสร้างความเจริญให้ลูกหลานไทย เลือกเพื่อไทยก็คือความสุขให้พี่น้องไทย เพื่อคุณ เพื่อไทยเพื่อชีวิตไทยเพื่อประชาธิปไตย พี่น้องแสดงครับ เสียงดังๆส่งกำลังใจเข้าไปในเรือนจำหน่อย
ใครที่มาเคาท์ดาวน์ในหน้าเรือนจำได้แสดงว่าใจมากๆเลยใช่ไหม แล้วพลังใจแบบนี้จะต้อง ต่อเนื่องต่อไปจะต้องคงรักษาพลังอันนี้เอาไว้
เรียกร้องการนิรโทษกรรมให้กับพี่น้องของเราให้ออกมามีเสรีภาพทุกคน เราสนับสนุนรัฐบาลนี้บางทีท่านอาจจะยังไม่รู้ ความประสงค์ของพวกเรา ท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าท่านต้องเร่งแล้วในการที่จะนิรโทษกรรมเพราะฉะนั้นเราต้องไปที่ทำเนียบรัฐบาลใช่ไหม